อือหือ อืม สุดยอดอร่อยนี่ครับผมแซ่บมาก ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม วันนี้วันที่สิบ เก้าสิงหาคม จะถูกไหมนะครับผม ก็เห็นว่าจำผิดจำถูกอยู่เรื่อยนะครับผมเนาะ ก็ บางครั้งก็ กราบขอโทษพระคุณเจ้าด้วย <laughs> หลายหลายรูปด้วยเนาะก็ว่าว่าอยากให้ผมดูโชว์ไว้ให้ผมเองก็ ไม่ทักตอบด้วยก็กราบขอโทษพระคุณเจ้าด้วยนะครับผมนะครับผม โอ้ยจะตกขมาไหม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงมาดูชมกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวมาจะจะมาแนะนำวิธีครับปลูกก็ชมกันแล้วกันนะครับผมนะครับผมวันนี้ อันนี้มี บักขามครับผมบักขามมากินกับแจว <laughs> เดี๋ยวกินที่มึง โอเคผมมาดูชมชุดนี้ก่อน ชมชมบอกตรงว่า มั่วหมดเลยตัวนี้ ไม้ไม่สวยเพราะว่าไม้อันนี้ดินแห้งแก่ๆเลยเพราะไม่ได้ให้น้ำนะครับผมไม่ได้ให้น้ำเลยเห็นไหมใบอะไรก็ไม่สวย ก็แต่กิ่งดีอยู่นะครับผมอันนี้จะเป็นสีเหลืองนะแต่ว่าเหลืองอะไรไม่รู้หรอก แต่ว่าไม่ใช่เหลืองมังกรทองนะตัวนี้แต่ว่า ไม่รู้เรื่องอะไรนะ <laughs> ส่วนตัวนี้เองก็ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยว่าอะไรเนี่ยว่าเสียบอะไรไปเนี่ย ผมเองก็ไม่รู้นะผมทำไม้หลายตัวมากจนผมเองก็งงตัวเองเหมือนกันนะ หรือจะเป็นแดงอุดมทรัพย์ก็ไม่รู้นะเนี่ยต้นนี้นี่ <laughs> ใบเหมือนแดงอุดมทรัพย์จังเลย ส่วนต้นนี้น่าจะเป็นสีแดงเนาะต้นนี้ อันนี้ดูดีกว่าเพื่อนหน่อยดูสวยหน่อยตัวนี้น่าจะได้กินน้ำบ้างนะเนี่ยตัวนี้ อืมก็ไม่สวยเลยเนาะประมาณนี้ครับประมาณนี้ เดี๋ยวถอนให้ดูนะ สีต้นนี้หาขั้นไหนยินดีอยากจะเอาไปเลี้ยงนะ จะแพงหน่อยสีต้นนี้เพราะว่าค่าส่งจะแพงนะครับผมสีต้นนี้ จะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสำหรับไม้สีต้นรวมค่าส่งทุกอย่างนะครับผมแล้วบางท่านจะเอ้าทำไมขายให้ให้ให้ป้า ทำไมห้าต้น <laughs> ห้าต้นสามร้อยแปดสิบทำไมต้องมาขายวันนี้สามต้น จะขายแพงไปทำไมไม่แพงนะดูหัวก่อนเห็นไหมอ่าถอดให้ดูดูหัวก่อนนะครับผมอันนี้ไม่ได้มีการให้ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมวัสดุที่ปลูกก็คือพวกกาบมะพร้าวสับแล้วก็มีดินด้วยไม่มีขี้วงขี้วัวเลยแม้แต่เม็ดเดียวนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีได้เลี้ยงเลี้ยงวัวที่บ้านก็เลยไม่มีปุ๋ยขี้วัวใส่นะครับผมหากวิธีเราปลูกที่ถูกวิธีนะครับผม เราก็ใช้กาบมะพร้าวลงไป ลงไปก่อนแล้วก็เอาปุ๋ย ไอ้เม็ดละลายช้ารองก้นกระถางไปแล้วก็เอากาบมะพร้าวกบอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เอาวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้เอายัดลงไปแล้วเราก็เอาไม้ลงไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็กบกบกบนะนั่นคือวิธีการปลูกคุณผู้ชมให้สวย จะสวยได้แค่ไหนถ้าเราให้ปุ๋ยรองก้นกระถางไปชวนชมเวลารากเดินไปแล้วเจอปุ๋ยก็เหมือนเจออาหารชั้นดีนะครับผม เขาก็จะดูสวยงามอันนี้ตัวนี้ผมใส่ปุ๋ยรองก้น เห็นไหมเนี่ยสวยแค่ไหนอันนี้วิธีการปลูกใส่ปุ๋ยรองก้นกระถางนะครับผมคุณป้าคุณลุงนะครับผมคุณพี่ด้วย แล้วอย่าถามหาดอกเขาล่ะ มีไหมล่ะ ดูสิ มีไหมดอก ไม่มีนะครับผม ไม่มีแม้แต่ดอกเดียวนะครับผม ก็เรื่องดอกก็ชม โอเค เนี่ย ดูใบ ไม่ค่อยเข้าใจนะ เพราะชวนชมผมทำเยอะมากนะ ผมบอกตรงว่าผมทำเยอะมาก หลายตัวมาก เห็นไหม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรตัวนี้เนี่ย มันก็พูดไม่ถูกใช่ไหม ดูว่าเป็นชมพูแหละ เออ ชมพู ไม่รู้จะชมพูอะไรนะ เดี๋ยววันบานก็ดูแล้วกัน ก็เก็บไว้ก่อนต้นนี้นะครับผม แล้วบานเสร็จแล้วก็ท่านไหนจะเอาก็โอเค ยกให้นะครับผม ยกให้เลยตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวชมที่ทำก็แบบนี้นะครับผมนี่ อันนี้เห็นไหมอ่า ส่วนมากจะเป็นดิน เพราะว่ากาบมะพร้าวหมด ก็เอากาบมะพร้าวโรยหน้าข้างบน <laughs> ให้ดู ดูดีดูดีไง อ่าชมที่เสียบติด ผมจะทำงานประมาณนี้ แล้วก็เลี้ยงมาประมาณนี้ ประมาณนี้เห็นไหมดูสวยนะ เลี้ยงมาประมาณนี้ แล้วก็มาประมาณสวยเลยเห็นไหมสวยเลย แล้วก็มาประมาณนี้ เขี่ยเลยปุ๊บเลยฮะ ไม่ได้ให้น้ำไง เพราะโตแล้วไม่ให้น้ำ โอ้ยอย่า อันนี้ลงไปได้ไง เราจะเอามากินแก้เหนื่อยหน่อย นะครับผมวิธีการปลูกชมแบบไม่ง่ายนะครับผมคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาชุดนี้ก็โอเคนะ สี่ต้นนี้สำหรับคืนนี้ สามร้อยแปดสิบบาทพร้อมกับส่งทุกอย่างสี่ต้นนี้ อันนี้น่าจะแดงลงซับนะผมว่านะ แดงซับเป็นไม้ชั้นเดียว อันนี้ก็ไม้ชั้นไม้ชั้นทั้งหมดแหละ แต่ว่าดอกก็เอาไป เสี่ยงทายกันเอาไหมเสี่ยงทายเนาะเสี่ยงทายเอาสนุกดีนะเดี๋ยวผมเล่ากันเรื่องดอกว่าเป็นไม้ชั้นที่สวยถ้าเป็นไม้ชั้นนะถ้าดอกเดียวก็จะดอกเดียวที่หายากมากๆแต่ตัวนี้ถ้าเป็นแดงซับก็น่าจะใช่ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่แมนไม่ใช่ เพราะผมจะทำไม้ที่ดอกสวยที่สุด แล้วก็ไม้บางคนถามว่าบางท่านบางท่านเนาะบางท่านถามมาว่าไม้ สายพันธุ์มาจากไหน สายพันธุ์ ส่วนหนึ่งจะเกิดการเขี่ยเกสร และก็อีกส่วนหนึ่งจะเสียบแล้วก็ทำให้ไม้กลายพันธุ์แล้วก็เอามาทำขยายพันธุ์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะนำเข้ามานำเข้ามาจากที่ไหนบ้างมีของเวียดนามของไต้หวันของญี่ปุ่นและก็มีของไทยด้วยผมบอกว่าอันนี้ไม่ให้คุยโม้หน่อยได้ไหม ในประเทศไทย ที่มีเจ้าไหนที่มีดอกสวยๆผมนำเข้ามาเกือบหมดถ้าไม่เชื่อก็ลองถามดูว่ามีเจ้าไหนบ้างที่ส่งให้ชมให้ผมทั้งกิ่งพันธุ์และก็ต้นพันธุ์ นำเข้ามาจนหมดทุกเจ้านะที่มีที่สวยทุกทุก ทุกค่ายว่างั้นไหม <laughs> ทุกฟาร์มทุกสวนผมจะขอนำเข้ามาเลยเพราะว่าเขาก็ว่าเออโอเคนะ อ่าเขาเรียกว่าผมน้องยูเคนะน้องยูเคจะเอาไปขยายพันธุ์ใช่ไหมใช่ครับพี่โอเคเดี๋ยวพี่จัดให้จะเอาแบบต้นเลือกแบบกิ่ง เขาแบบกิ่งก็ได้แบบต้นก็ได้ก็อย่างนั้นนะที่ผมนำเข้ามาจะเป็นแบบนั้นและตัวเองก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยแล้วก็จะเอามาเขียนที่สอนเองด้วย จับแบบมันนะคุณลุงคุณป้าคุณนะ แล้วทำออกมาบางต้นผมบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็นดอกอย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นดอกอย่างนี้ก็ไม่เคยเห็นดอก อ่าที่ทำขึ้นมาผมไม่เคยเห็นดอกเลยว่าดอกจะสวยแค่ไหนแบบไหนผมไม่รู้นะอันนี้ผมทำทำทำอย่างเดียว จะเข้าใจตรงกันนะครับผม เพชรบรรณาก็มีครับผมคู่ละสี่ร้อยจะดูเพี้ยนไหมแต่ว่าต้นต้นนี้เอกลักษณ์ทั้งใบได้เลยนะครับผมเอกลักษณ์ทั้งใบได้ ฟอร์มก็โอเคโอเคนะโอเคนะโอเคเอเชีย แต่ว่าบางต้นดูเพี้ยนอ่ากิ่งเยอะ อะไรเยอะไปหมดแต่ว่าเวลาออกดอกเขาจะออกดอกทั้งต้นแหละเป็นไม้ชั้นเดียวที่สวยนะจะฟอร์มสวยอันนี้กิ่งเมียนยาวดีด้วย แต่ว่าไม้ที่เพาะเมล็ดเอาแน่นอนไม่ได้นะครับผมจริงๆนะไม้เพาะเมล็ดเอาแน่นอนไม่ได้ จะมีการกลายพันธุ์มีการเป็นนู่นเป็นนี่บางตัวก็จะเหมือนต้นแม่เด๊ะๆบางตัวก็จะออกไปนู่นบ้างไปนี้บ้างบางตัวจะลงภาคใต้บ้างบางต้นจะขึ้นที่ภาคเหนือบ้างบางต้นก็อยู่ที่ภาคกลางที่กรุงเทพใช่ไหมคุณป้าก็จะเป็นแบบนั้นนะครับผมอยู่ภาคตะวันออกด้วยภาคตะวันออกด้วยอยู่ทางอีสานบ้านผมก็มีนะครับผม วันนี้รู้สึกไร้สาระหน่อยๆนะว่าไม่มีอะไรเลย ไม้ยังไม่มีดอกเลยช่วงนี้ครับผมเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะให้ดูวันเสาร์นะผมจะถ่ายให้ดูทั้งทั้งหมดที่บ้านที่มีชวนชมเหล่านี้ก็เตรียมนะครับผมเตรียมที่จะส่งให้ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่ช่วยเหลือผมมาขอบพระคุณที่สุด บางชุดก็จะให้ขอให้ผมส่งให้วันจันทร์บางชุดก็ส่งพรุ่งนี้ บางชุดก็ให้ส่งวันเสาร์นะครับผมอันนี้ไม้เหล่านี้อย่าเตรียมเตรียมส่งทั้งหมดนะครับผมที่ผมเตรียมเอาไว้ ก็ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือ พอมีแรงใจในการทำงานครับผมพอมีแรงสู้งานหน่อย ก็พอได้ วันนี้ก็โอเคขอบคุณคุณแม่มากๆและขอบคุณพี่ด้วย ไปเปลี่ยนยางรถมอเตอร์ไซค์ครับผมวันนี้ทั้งยางนอกยางในเลยอ่าฟันไปสี่ร้อยแปดสิบบาทไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรโอเคก็ได้ได้ตังค์แล้วเนาะไปใช้เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ยอยากกินมะขามไหมครับผมอยากกินมะขามอันนี้มะขามไหมมะขามมะขามสมไหมครับผม ใครเคยกินบ้างอันนี้โอ้ยฝุ่นลงไหมอันนี้เป็นแก้วอันนี้น้องเขาทำขายนะไม่ใช่น้องผมเป็นเป็นเป็นน้องเรียกว่าเป็นเป็นหลานก็แล้วกันเป็นชั้นหลานนะของลูกพี่ที่ทำงานด้วยกัน เรียกว่าพี่ชันนะพี่ชันมะเดื่ออยู่ที่โพธิ์ศรีสุวรรณครับผมอันนี้น้องเขาน่ารักมากทำขายอันนี้ยี่สิบบาทอันนี้สุกแล้วนะครับผมเขาปรุงสุกนะแต่ว่าผม จะลองชิมดูว่าอร่อยแค่ไหนนะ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 เขาจะกินกับอะไรกินกับข้าวข้าวสวยอะไรประมาณนี้แหละแต่ว่าผมจะลองมากินกับ ปักขามของพี่ชันมะเดื่อนะ ลูกสาวของพี่ชันแกทำอยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับผมจังหวัดศรีสะเกษครับผมเดี๋ยววางกล้องได้พอกินให้ดู ว่าจะแซ่บบ่เนาะ ครับผมสวัสดีครับผมวางกล้องเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวจะไปกินของเปรี้ยวๆให้ดูเมื่อวานกินของที่ขมๆไปแล้ว <laughs> อันนี้ วันนี้ซื้อมานะไม่ได้ไม่ไม่ได้มาโฆษณาให้นะอันนี้ โฆษณาให้นะน้อง <laughs> น่าจะ แถมให้ลุงบ้างนะสักหนึ่ง หนึ่งกระปุก <laughs> เดี๋ยวกินให้ดูนะครับอันนี้เป็นปลาร้าสุกนะลองกินให้ดูนะอันนี้ไร้สาระไหมออกนอกเรื่อง ไม่หรอกจะทำงานก็รู้สึก ยังไงล่ะรู้สึกเหนื่อยๆเนาะรู้สึกเพลียๆก็เลย นั่งคุยเล่นบ้างนั่งคุยพี่เนาะ จะใช้สองลูกเลยครับผมสองลูก อันนี้ยังไม่อาบน้ำนะ ออกตัวไว้ก่อน <laughs> จะเหม็นไหม จะเหม็นบ่นอครับผมเหม็นถ้าเหม็นก็อดทนเอาเด้อครับผมเนาะยังบ่ได้อาบน้ำเลยแม่ครับผม น้ำลายเริ่มจะสดๆแล้วนะเนี่ย <laughs> น้ำลายอยู่มากกว่าโอ้ย ทำใจก่อนไหมโอเค <laughs> โอ้ย สู่ในบ่อนอนี่สู่ในบ่อนอนี่สมๆนี่ไหม <laughs> คุยแบบเยอะๆเลย อืม อืม อือหือ อืม สุดยอดอร่อยนี่ครับผมแซ่บมากอืม โอ้ปลาร้าน้องดีมากเลย อืม อะไร อืม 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 โอ้อันนี้ แซ่บมากครับผม อร่อยจริงเลย อร่อยจริงครับผมอร่อยจริงไอ้เหมียว เหมียวมาพอดีกินไหมเหมียว อืม โอ้อันนี้ถูกนะผมของสุกแล้ว อือหือ สุดยอด อือหืออืมพอพอ ไอ้เหมียวมา เดี๋ยวเดี๋ยว ให้ดูผู้ช่วย ให้มันออกรายออก ออกออกรายการด้วยวันนี้ อืมเลือกเหมียวนี่ อ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องเก่าครับอุ้ย อันนี้ตัวผู้ตัวผู้ แมว <laughs> มันไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่ไป อร่อยอันนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณหาใครได้อยากจะเอาไปลองลองไหมโอ้ น้ำลายยังอะไรยังไหลเลยอืม ของเขาดีจริงๆ อันนี้ ซื้อจากคุณพ่อของของน้องเขานะครับผมคุณพ่อก็พ่อกับน้องเขาทำงานกับผม เราทำงานด้วยกันนะครับผมทำงานด้วยกัน ก็แกมาขายให้ยี่สิบบาทปลาร้าปรุงสุกอร่อยนะครับผมกินกับข้าวสวยนี่พอดีเลยนะครับผมพอดีคำมาก โอ้โหกินกับมะขามซื้อเลย หาข้างไหน อยากได้ไหมเฮ้ยอยากได้ก็หามาหามาได้อยากให้ ไม่ให้ฟรีนะหรือว่าจะจะเอาไว้แจกฟรี คงไม่หรอกไม่มีตังค์พอจะซื้อให้ <laughs> หากอยากดักอยากเอาไปลองทานก็โอเคนะยี่สิบบาทนะแบบนี้ยี่สิบบาทแต่ว่าค่าส่งออกเองก็แล้วกันแต่ราคายี่สิบบาทเหมือนเดิม ผมไม่มาขายกำไรนะอันนี้ ถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวผมก็จะ เออให้ให้พ่อเขาเอามาให้แล้วก็จะส่งให้แต่ว่าค่าส่งออกเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆอุ้ยนั่งบอดตรงกล้องไหม เออตอนรู้สึกจะกล้องหน่อย ขอบคุณทุกท่านนะครับผมวันนี้มีชุดเดียวผมชุดชุด สี่ร้อยโอ้ยชุดสามสี่ต้นสามร้อยแปดสิบบาทครับผม ก็ ส่วนเพชรมะนาวก็มีนะผมก็หาท่านไหนสนใจก็ทักทายเอาไว้นะครับผม แล้วก็จบคลิปผมก็จะได้เข้าไปอาบน้ำ <laughs> ทำกับข้าว แล้วก็ ท่านไหนก็จะรับ คืออยากจะช่วยเหลือผมรับชุดนี้ไปก็ขอบ พระคุณมากครับผม ก็จบเลยนะคุณพี่ วันนี้ไม่ได้เอ่ยนะว่าภาคไหนบ้างที่ช่วยเหลือจังหวัดไหนบ้างเพราะว่า ถ้าเอ่ยหมดเดี๋ยวก็จะมีการน้อยใจเนาะโอเคผมอืมน้ำลายยังเสาะเลย ก็จบคลิปนี้เลยครับผมจบแล้วก็ขอบคุณมากขอบคุณที่สุดขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ